อีกหนึ่งภารกิจที่จังหวัดกระบี่นะคะเมืองท่องเที่ยวจริงๆเลยเขาบอกว่าการกีฬาต้องคู่กับการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นจุดโฟกัสต้องเลือกสถานที่ก็คือจังหวัดกระบี่ภารกิจของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้เลือกสนามกระบี่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามวยไทยท้องถิ่นรากหญ้าสู่สากลรอบ ชิงชนะเลิศประเทศไทยด้วยค่ะ ที่เวทีมวยอ่าวนางแลนด์มาร์คตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้ร่วมเป็นเกียรติเปิดกิจกรรมกีฬามวยไทยในท้องถิ่นรากหญ้าสู่สากลรอบชิงชนะเลิศประเทศไทยโดยมีนายธนุเกียรติจันชุมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยนายโคสิทธิ์ขวัญสอนผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ
กีฬามวยไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ และคงคุณค่าตามอัตลักษณ์ ถือเป็นศิลปะการป้องกันตัวประจำชาติไทยมาอย่างยาวนาน ได้มีการอนุรักษ์และคงรักษาไว้พร้อมทั้งประยุกต์และพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ไม่เฉพาะในประเทศเท่านั้น แต่ยังได้รับความสนใจในต่างประเทศ เห็นจากการที่ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเพื่อฝึกเรียนทักษะมวยไทยตามค่ายมวยต่างๆ รวมทั้งเข้าร่วมการแข่งขันมวยไทยในรายการต่างๆที่ประเทศไทยจัดขึ้น ปัจจุบันมวยไทยได้แพร่หลายไปทั่วโลก กีฬามวยไทยเป็นกีฬาที่สร้างมูลค่าทางวัฒนธรรม สร้างชื่อเสียง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชาติ อีกทั้งยังเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของชาติไทยอีกสำคัญอีกด้วยค่ะ
ค่ะอีกทั้งรัฐบาลมีนโยบายที่จะส่งเสริมกีฬามวยไทยโดยใช้กีฬามวยไทยเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่วัฒนธรรมและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศโดยส่งเสริมให้มีการจัดการแข่งขันกีฬามวยไทยซึ่งจังหวัดกระบี่มีความพร้อมในทุกด้านและก็ยินดีให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมกีฬามวยไทยในท้องถิ่นรากหญ้าสู่สากลรอบชิงชนะเลิศประเทศไทยและหวังต่อยอดการจัดกิจกรรมมวยไทยสู่การท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ท่องเที่ยวและกีฬาก็ถือว่าเป็นภารกิจที่จะต้องเกื้อหนุนแล้วก็สอดรับกันโดยเฉพาะโฟกัสไปที่เมืองท่องเที่ยวเพราะว่าเมื่อทีมโค้ชทีมนักกีฬาต่างๆเดินทางเข้ามากองเชียร์เดินทางเข้ามาเขาก็จะอยู่จะกินจะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเม็ดเงินก็จะเข้ามาในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวมากขึ้นนั่นเองค่ะ